สวัสดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ้อกับช่องครูอัมมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพฤหัส ออกแรงงานในตอนแลงกับพี่น้อง แต่ครูอาจารย์เพิ่นนำพานักเรียนถางหญ้าพี่น้อง หน้าห้องแล้วก็หลังห้อง ถางหญ้าพี่น้องผู้ใดบ่ได้ถือพร้าถือมีดมาก็ เอามือลกพี่น้อง นักเรียนมสองพี่น้องเอ้ย บ่อน บ่อนน้องอัม ให้เบิ่งในนักเรียนมสองพี่น้อง เห็นบ่นักเรียนมีแต่ พากัน อนามัยเนาะพี่น้องเนาะ นอกจากนั้นก็มี ห้องน้องอัมก็กวาดห้องพี่น้อง อันนี้เป็นห้องที่น้องอัมเป็นครูประจำห้องพี่น้องเอ้ย เนาะ กำลังกวาดห้อง และ กำลังรอท่าจักรตัดหญ้าเพราะว่าเราสิมาตัดหญ้าอยู่เขตรับผิดชอบห้องเราเองพี่น้อง ก็คือตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะเขตรับผิดชอบ ของห้อง ที่น้องอัมเป็นครูประจำห้องเนาะพี่น้องเนาะห้องหาหนึ่งพี่น้องเอ้ยเพราะว่าห้องมหามีอยู่สี่ห้อง และในตอนนี้ก็นักเรียนเพิ่นกำลัง น้องๆนักเรียนกำลังกวาดห้องพี่น้องเอ้ย อนามัยห้องทำความสะอาด ห้องเนาะพี่น้อง ในตอนนี้ก็ครูอาจารย์เพิ่นนำพานักเรียนอนามัยเขตรับผิดชอบหรือว่าอนามัยเดินโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะให้มี ความสะอาดงามตาและจบงาม อันนี้จะเป็นนักเรียนห้องมหนึ่งพี่น้อง เนาะเด็กๆน้อยๆนี่เป็นนักเรียนห้องมหนึ่งและครูอาจารย์เพิ่นก็ นำพานักเรียน บริบัติรักษา ต้นไม้พี่น้อง นักเรียนนี่ยืนอยู่ อาจารย์เห็นบ่พี่น้อง จะขมุกขมุมตัด ต้นไม้ต้นหญ้าพี่น้องเอ้ย เอาใจใส่เนาะ ช่วยเหลือนักเรียนนำพานักเรียนพี่น้องเพราะว่านักเรียนมหนึ่งยังเฮ็ดหยังบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยครูอาจารย์เพิ่นเป็นผู้นำพา และในที่นี้ก็มี มหนึ่ง มสอง มสาม มสี่ ตอนนี้มสี่เพิ่นกำลังขึ้นต้นไม้ห้านต้นไม้ลงพี่น้องเนาะ และอาจารย์เป็นผู้นำพาแนะนำเบิ่งเนาะ เบิ่งเขาเพราะว่าเขาถือผ้าถือมีดย่านตกหล่นใส่กันเนาะพี่น้องเนาะ และในทางหลังโรงเรียนก็มีการตัดหญ้าพี่น้อง เราสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ มาฮอดนี่ก็อาจารย์เป็นผู้นำพานักเรียนพี่น้อง ตัดหญ้าหลังห้อง ทุกๆห้องต้องได้ตัดเนาะพี่น้องเนาะ ฮอดพุ่นพี่น้อง อันนี้นักเรียนมักง่ายพี่น้องก็คือถอกขี้เหงื่อใส่ข้างหลังห้อง และครูอาจารย์มาพ้อก็เลยลงโทษให้ฮุบขี้เหงื่อไปถิ่มอยู่บ่อนถิ่มขี้เหงื่อเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดที่บ่ได้ตัดก็เอาขี้เหงื่อไปถิ่มหรือว่ากวาด ย้านพี่น้องเอ้ยเสียวเสียงดัง อย่าถือหมากหิน เพราะว่าหมากหินหลาย ให้นักเรียนถือผ้ามาแต่ว่านักเรียนบ่ถือพี่น้องถือจักตัดหญ้ามาแต่ว่าก็ระมัดระวังอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่านักเรียนอืมอยู่ในที่นี้คือพวกเขาเคยตัดหญ้าเนาะพี่น้องเนาะตัดหญ้าตัดอยู่ไร่ก็เลยลื่นเนาะพี่น้องตอนนี้กำลังโฮเซลให้กำลังใจซึ่งกันและกันพี่น้องในตอนนี้ก็ได้ เราจะไปเลาะเบิ่งหลายบ่อนเนาะพี่น้องเนาะ นักเรียนตัดหญ้าเดินโรงเรียนเนาะพี่น้อง เขตอนามัยเขตรับผิดชอบของเจ้าของเอง ห้องที่อนามัยแล้วแล้วก็กลับ ห้องใดแล้วก่อนก็เมือก่อน ห้องใดแล้วตามหลังเมือตามหลัง ตอนนี้นักเรียนกำลังเลิกเมือ อืมแบกอะพูอืมจังแม่นครูอาจารย์ลมลมกันเรื่องวัคซีนว่าสิฉีดวัคซีนตอนนี้นักเรียนกำลังหลั่งไหลเมือเนาะมาเบิ่งนักเรียนตัดหญ้าให้นักเรียนตัดหญ้าให้อยู่หอพักพี่น้องเอ้ยอืมแปลนเบิดแล้วสวนเฮาได้สะอ้ายแล้วล่ะบ่เอออาจารย์เป็นผู้นำพาเออ เออคุมงานอยู่พี่ป่ะ
เออเด้แถวนี้แหละแม่นบ่แหละนี่
<laughs> ขอบใจขอบใจ
เขาคนไม้ออกเขาเลิกเลยวะ
โอ้ยหลายไม่นะ
อือไม้แล้วก็ในนี้มีแก้วมีอย่างเด้
อืม
อันหากระปุกว่าบอกกระดอกอันนี้นะ
เออหากระปุกปีนี่แหละอันนั้นนะ
อันนั้นบ่ตัวเองว่า
สิบอลไว้โลด
ตอนไหนตัวเอง
เออไว้โลด
โอ้โรงเรียนบ่ให้ปุกฮะ
บอลไว้โลด เนี่ยวางผักโควิดอันสองทิศนี่
เออ
ไอ้แก้วไอ้เออไอ้ไอ้กล้องกับไอ้ก็แข อืมมาอัน ปุกให้
แต่แม่นก่อดินบล็อกขึ้นหันก็เฮ็ดเฮือนโคเฮ็ดหยังสบาย
อืม
ให้บ่อนอยู่
แม่น
อืม นอนผู้เดียวนะวะ
นอนผู้เดียว
ย่าน้องเฮียนนะ
อืมใช่แน่
บอกจะได้นั้น
นักเรียนกับข้างๆ
เงินว่า
นักเรียนเขาก็อาย
เอาบ่ให้ลืม
อืม
รู้เคยลืมเคยแล้วก็มีแล้ววะ
อืมมี
มห้ามหกกันเลย มุ่งเธอก่อนเนาะ แล้วแล้วว่ามา
มุ้งวางผักสองทิศนี่เฮ้ย
มาเฮ็ดเพิ่นเอาจุนี้เพิ่นเฮ็ดถึงบ่ได้บ่
เออ
ในอาม่าได้กินงวยเนาะ เออ
เออ
โค้งมาได้เนาะ
อืม
จะนั่นก็แก้